นาทัศน์ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ตัวสุดท้ายนะ นะพอดีผมเอานี่มาฝากนะ เอาน้ำมัน
ลอย
ซื้อไข่
ขอบคุณครับ
ครับ
ซื้อไข่มา
<coughs> หาอะไรไปคล้องเอาเองนะ
เรียบร้อย
เอานะพี่
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับหาอะไรไปคล้องเอาเองนะ
มีซอสไหมนะ
เอา เอานะนะสุดท้ายเอ้ยนะ
ขอบคุณครับ
นะทัศน์ครับผม
ถามหาซอสก่อนแล้ว
<coughs> เดี๋ยวเหลือของนักสุดท้าย ทีนี้ทีมงานเรา <coughs> พูดถึงปลาบึกแล้วต้องมีทุ่นเนาะเออ
แค่นี้คงไม่ไหวแล้วครับผมนุ่งลูกข้างหนึ่งข้างเรียนหนึ่ง
<coughs> โอ้เกินไป <coughs> แค่นี้ก็ไม่จมแล้วแต่เราต้องอาศัยต่อเอา
นี่ครับนี่อุปกรณ์หากินผมน่ะกินปลาบึกน่ะ
ว้าว ผมว่าน่าจะล่องวันนี้ไม่ลอยหรอก น่าจะลอยอยู่แล้วลอยแอบๆ เดี๋ยวไปขึ้นต้นไม้ดีกว่า โอ้โห มีเด็กเฝ้า ทางด้วยสองตัว โอ้จะยิงจะยิงสองกระบอกเลยว่างั้นเถอะนะฮะเนาะ เอาไปแล้ว
นี่เดี๋ยวโชว์
ไปแล้ว มันไปแล้วเมื่อกี้นะ ผมไปขึ้นต้นไม้ดีกว่า น้ำพอมองเห็นอยู่ น้ำมันมาขึ้นต้นเนี่ยยูคาเนี่ย เดี๋ยวเรามาขึ้นต้นไม้ต้นนี้เหมือนเดิม ให้นานาเขาเดินเลาะนู่นปลามันก็ยังขึ้นอยู่ ปลามันล่องอยู่ แต่มันไม่ลอยเหมือนเมื่อวานนะ วานนี่ลอยแต่วันนี้นี่ไงตัวนี้ เรียบร้อย ตัวแรกก็จัดเลยครับ เรียบร้อย นัดแรกแหกหมาน สำหรับหมายรับ ไซส์สวยตัวนี้ นวาน นวาน ดูนี่
นี่นี่
<laughs>
นี่นี่มางี้มางี้มาขึ้น เดี๋ยวจะพาละจอบไหล
เตรียมแรกมาแล้ว นี่ แก้ว
เมื่อกี้นี้ผมถือคนเดียวสองกระบอกไง
<laughs> ไม่ถนัดว่างั้นนะ
มัวจะเลือก
ว่าจะเลือก
อุดจ้า
ผมเมื่อกี้หมาวิ่งไปขึ้นอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
หมาสิ
ผมก็ขอขึ้นต้นไม้เหมือนเดิม ต้นนี้เหมือนเดิมครับผมขึ้นไป เอาเผื่อได้สับ นะนทัศน์ไปทางนทัศน์บานเลยนะ แต่ล่องลึกขาวๆ ใช่ บานเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นหรอมั้งโอ้ตัวนั้นใหญ่มากเลยกำลังไป วันนี้ไม่ทำเล่นทำหัวนะครับ ยิงอย่างเดียววันนี้ ทำเล่นทำหัวเยอะ เดี๋ยวอด ไปไปถึงนั่นแล้วถึงนั่นแล้วบานเลยประมาณยี่สิบตัวมั้ง นาทัศน์ยิงแล้วเราก็บ้างครับ นั่นหน้าปาก นาทัศน์ยิงแล้วเราก็บ้างครับ วันนี้ไม่ทำเล่นทำหัวครับ นัดที่สองยังไม่พลาดนะครับผม อ่า ยังไม่พลาดวันนี้ วันนี้ไม่พลาด ซัดอย่างเดียว เตรียมที่สองของไม้นี่ ทำเล่นทำหัวเยอะไม่ได้เวลาน้อย โอ้โหเกือบไม่โดนจัดไป หมัน โอ้ใหญ่อยู่ลึกๆนะ วันแรกยิงเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดวันนี้ยังไม่พลาดนะผม ไปเรื่อยๆแล้ว ตัวนี้ใหญ่ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย เฮ้ย ขาพวนเลยตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ใหญ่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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ไปพันไรน้อมเนาะ เฮ้ย ใส่โหดมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่จริง ป้าตัวนี้ใหญ่มากเลย ของแท้ตัวนี้ อือโอ้เกือบไม่โดน โดนหลังหน่อยเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเชนครับ โอ้เกือบไม่โดน มันอยู่ลึก อุ้ยหนักหนัก ตัวนี้หนัก โอ้โหตัวแรกนะนี่ที่ตัวใหญ่เงี้ย โอ้ใหญ่ครับนี่ โอ้อยากได้แต่ตัวแบบนี้แหละ ปลาใหญ่มาก ยังไม่พลาดครับผม ลอยขึ้นอีกละ อยู่ลึกๆนะทัด ตัวใหญ่อยู่ลึก ไม่ลอย จัดไปครับแต้มที่สามหมายนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน นาวาน ยังไงบ้างเนาะทางนู้นปลดล็อกกันยัง <laughs> วัดระดับน้ำอยู่ครับก็บอก ยังไม่พลาดครับ นัดที่สี่ โอ้โห ป่าวันนี้ เดี๋ยวเอาแก้มเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มาตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว มาแล้วไปแล้ว ตัวใหญ่ อุ้ยติด นี่ไปพันอะไรล่ะโอ้ อุ้ย พาเข้าไปพันก่อบัวแล้วมั้ง โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มานี่ เฮ้ย ใหญ่จริงตัวนี้ มานี่มานี่ เอออย่าเข้าไปพันอย่าเข้าไปพัน เออนี่แหละ สายใหญ่ โอ้โหมาเป็นฝูง แบบนี้โอ้โหแก้มเลย อือหือ เขาแก้มเลยครับนี่เห็นไหมแก้ว ใส่โหดครับ ใส่โหดสามตัว โคตรใหญ่มากเลยตัวนี้ อืม อุ้ย อุ้ย พอนวิทย์ยิงมันลอยมาหาเราครับหนูเห็นไหม เต็มเลยอะ เนี่ยเหมือนนวิทย์เขาไล่ไหมเรา นี่เห็นมั้ย ห้าหกตัว หกตัวเจ็ดตัวเลยบาทที่นี่แปดโอ้โหมาเรื่อยๆ อือหือ โหมันมาเรื่อยๆครับปุ่น พอในวิทย์ยิงปุ๊บมันลอยมาอยู่เลย ยิงตัวปุ่นครับ เอายิงตัวปุ่นก็ได้ โอ้ พอบัดเล่งใส่บัดจมลงไปจะได้เพิ่นก็ได้ เอาตัวนี้ก็ได้อู้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไง ตัวนี้ไง เฮ้ยการเล่นใส่ตัวพุ่นตัวนี้มาขึ้นเอ้า ตัวนี้ไงกันมูครับมันเออมานี่ ชอบแท้ๆเลยตัวใหญ่เนี่ย อันนี้ หลายเลยบัดน มาหลายเลยบัดน อันนี้ไซส์นี้เลยผมชอบ อ่าตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ โอ้กลางเป๊ะ สวย ใหญ่เลยแก้วอวดตึ๊บ ตัวที่หก หกละเด้อหกละเด้อตามไปติดติด ตามไปติดติด ปลามันอยู่นิ่งๆแล้วมันไม่ค่อยลอยแล้วนี่ น่าจะปลาแน่นะ สายวิ่งไปแล้ว สายวิ่งไปแล้ว <laughs> อยู่ลึกๆเลยเดนะ อยู่ลึกๆเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าไปเอามา
ของผมรุดไปแล้วได้ตัวหนึ่งหัน
ออกมา ค่อยๆค่อยๆออกมา อย่าดื้ออย่าดื้อ ออกมาอย่าดื้อ อือหือ เดี๋ยวให้มันพาออก โอ้ แน่นตึกเลย เออ หลุดแล้ว ไอ้หลุดนี่คือปลาหลุดหรือหรือว่าอะไรวะเอายังอยู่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  เฮ้ยอยู่อยู่ <laughs> เอาสอง ไอ้สอง <laughs> เอ้ยแต้มโกงแล้วโกงแล้วทีนี้ เอ้ยเสมอนะวิแล้วเอ้ยเกยเลยเลยทีนี้ <laughs> สองแต้ม แนวไหนเนี่ย คือผมว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆอ้าว เอาเสมอนะวิทย์แล้วเอ้ยไม่ใช่ดิเลย เลยหนึ่งแต้ม <coughs> เอาสองแต้มครับนัดนี้
ร้อยสองก็มา
เอาเฮ้ยสองแต้มไปยังไงก็ไม่รู้ฮะ <laughs> โอ้ย ไปแล้ว สายวิ่งแล้ว เดี๋ยว อึ๊บ อย่าไปพันเด้อ อย่าหาเรื่อง คือมานี่ โอ้ตัวสวยตัวนี้หนัก หนักเลย เกือบไม่โดน โอ้โดนดี เกือบไป เงียบโอ้โหแก้ว อืมเรียบร้อยครับผม ระยะไกลขึ้นแอบ โอ้โห จะขึ้นอยู่ใต้ใบบัวแล้วนะ แอบอยู่ใต้ใบบัวแล้วตอนเนี้ย ดูของนาวิท โอ้นาวิทกับไซโหดเหมือนกันเลย หืมแต่ไซสวยๆเลย
เป็นปักเหยื่อครับ
<laughs> เดี๋ยวยับไปยังนั้นจักหน่อย เออ เอาตามมาติดติด เอ๊ะดาวิด ตามมาติดติด ตัวไม่โตมากครับตัวนี้ เก็บไปก่อน เห็นมาตัวเดียว ตัวใหญ่ๆไปไหนหมด มุดใต้ผัก ต้นนี้ไปหมดแล้วมั้ง น่าจะมุดอยู่ใต้นี้หมดแล้ว ไม่เห็นรอยมาเลย เนี่ยแก้ว ไซส์กำลังกิน ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นปลาช่อนตัวนี้ <laughs> น่าจะเป็นปลาช่อนตัวนี้ <laughs> อันนี้ เอา เอาอันนี้ นี่ <laughs> เรียบร้อยครับปลาช่อน อึ๊บ เนี่ยโอ้โหกลางเป๊ะเลย เห็นไหมครับกลางเป๊ะเลยครับผมจัดไปหวานๆ <laughs> เรียบร้อย ไปสรุปผลงานครับผม สรุปผลงานนะครับ คร่าวๆเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเลาะดูทางกลับบ้านอีกนะครับ เพราะว่าต้องรีบกลับเนาะมีธุระนะครับ มาดูผลงานของผมก่อนนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับ สิบห้าแต้มนะครับโอ้มีแต่สวยๆนะครับผมเข้ามาหมายนี่ได้สิบสามเนาะแล้วก็ได้ที่บางขามมาสองตัวนะครับผม กับผลงานในเจ้านิลพัฒน์นะครับผมผาช่างต้องนะครับ เนี่ยคนพาเข้าหมายนะครับผม
ครับผม
ณทัศน์นะครับผม
สวัสดีครับ
ทีมงานสายมั่วของเรานะครับวันนี้ไม่ได้ทำต้มยำปลาให้ณทัศน์กินเด้อเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับวันนี้มีธุระอ่ะมาดูผลงานของนวิทย์นะครับผม นี่นะครับผลงานของนวิทย์โอ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ แต่อันนี้เนี่ยมันจะใหญ่ <laughs> มันจะใหญ่ไปไหนครับพี่น้องโอ้ อ้วนมากครับปลาช่อนตัวนี้ดูมือ อ้วนมากมีโลบวกแน่นอนแต่จะโลแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าอ้วนโอ้โหดูดูหางดูตรงนี้รู้รู้เรื่องเนี่ยครับว่าปลาอ้วนไม่อ้วนเนี่ยดูตรงนี้เลยเนี่ย แน่นตึกครับผม ของนวิทย์นี่สิบเอ็ดแต้มเนาะโอ้โห
สิบสามกับปลาช่อนเอ้ยสิบสองกับปลาช่อน
สิบสองกับปลาช่อนนะครับผมไปมันมัน <coughs> แล้วก็อีกท่านหนึ่งยังไม่ยอมแพ้นะครับอยู่บนต้นไม้นู้นนะ สามแต้มนะครับผม ตอนนี้บ่าย
สี่สี่สี่
สี่ <coughs> โอเคส่วนณทัศน์ได้กี่แต้ม
ผมให้แกไปแล้วครับ
อ๋อตัวตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวณทัศน์จะ ลุยต่อนะครับส่วนผมกับนวิทย์ก็จะแยกย้ายกลับบ้านไปเลย เอาไว้ประมาณนี้นะผมก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับสำหรับไม้ใหม่ของณทัศน์เนาะนะครับวันนี้สมาชิกก็นวันนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นวันพรานมัจฉาเดอร์นะครับ แล้วก็ณวิทย์นะครับ
สวัสดีครับผม
ณวิทย์วิทย์หันสาครับเนาะจากช่องวิทย์หันสาครับนะครับผมแล้วก็ณทัศน์นะครับผมเจ้าของหมายวันนี้นะครับผมเป็นหมายรับส่วนบุคคลนะครับไม่สามารถพาหรือแจ้งพิกัดให้ใครได้เด้อนะครับผมผลงานก็ถือว่า
สวัสดีครับ อืมไม่รับแล้ววันนี้ อืมมีหมกด้วย
ถือว่าหมานมากเนาะวันนี้เราออกมาสายนะนะครับทีนี้
ครับผม
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็น้ำมันก็ไม่ค่อยดีนะครับทีนี้ปลาลอยดีมาก แต่พอลอยได้แป๊บเดียวครับพอพวกผมยิงแป๊บนึงก็หายหมดเลยก็พอดีมีธุระก็จะได้แยกย้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับทีมงานสายมั่วก็ฝากกดติดตามผลงานเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้พวกผมขอลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรั
บ
ับ
บ
มันหมานครับผมสุดยอด ถ้ามันมีธุระพี่น้องเอ้ย
เน่า เน่าหมด
<laughs>